ทดสอบสัญญาณครับ ทดสอบสัญญาณครับทดสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับ ที่นี่นวนครเอ็กซ์โปครับ นวนครเอ็กซ์โป นะฮะ ถ้าภาษาเขมรก็นวนครเอ็กซ์โป วันนี้ปะทะชาบูครับวันนี้ปะทะชาบู นะ ขอเจอกันครับผม ได้เสมอเมื่อเธอต้องการครับผมเจอกันครับ ตู้เสมอจอและตู้เสมอจอ เรียนเชิญครับถ้า ใครว่างเว้นจากภารกิจนะครับเย็นนี้นะครับลานบันเทิง นวนคร เอ็กซ์โปครับ มีตลาดด้วยนะครับ ตลาดของกินของใช้ครับ ตลาดเคลื่อนที่ วันนี้พื้นที่ต้องแบ่งครึ่งกันเล่นนะครับก็คอนเสิร์ตจะอยู่ด้านหลังนะครับ อีกครึ่งก็จะเป็นนันทวันดีเจสบะข้างหน้าครับ หันตูดให้เวทีคอนเสิร์ตนะครับ ชาบูชาบูนี่ชาบู ลมแรงใช้ได้เลยครับ วันนี้ตั้งปะทะลมหน่อย พื้นที่จอดรถกว้างครับจอดรถด้านหลังนะครับจอดรถด้านหลังจอได้ครับ หลายร้อยคันเลยครับแล้วก็ด้านหน้าครับ ด้านหน้าเข้าครับก็จอดรถได้เป็นพันคันนะครับ ที่เดิมครับที่เดิม ถ้าคนพื้นที่หรือว่า FC ที่เคยมา ที่แล้ว น่าจะรู้จักพื้นที่ดีครับ ที่เดิมที่เดิม ลมแรงครับลมแรง ลมแรงอากาศ แดดค่อนข้างจัดนะครับก็ยังดีครับที่มีลม ทำให้ไม่ร้อนมาก แดดแรงด้วยลมก็แรงด้วย ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านด้วยครับ อ๋อขอบคุณครับเมื่อคืนก็ไปเมื่อคืนเป็นแสงดาว เมื่อคืนแสงดาวกับ PT Music ครับนะครับเวทีตรงนี้ครับ วันนี้แบ่งครึ่งกันนะครับแบ่งครึ่งกัน นะฮะ เวทีจะอยู่ด้านหลังจออยู่ด้านหน้า เนี่ยครับลมก็มาเรื่อยๆครับ เรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับงานป่าช่วยนะครับผมป่าช่วยผาม่วนนะครับผม นะฮะณลานบันเทิง หลังปั๊มปตท.นวนครนะครับถ้ามาไม่ถูกก็ GPS มาเลยครับปตท.นวนครนะครับ ขับเลยปั๊มนะครับขับเลยปั๊มมาถึงสี่แยกไฟแดงนะครับเลยปั๊มนิดเดียวครับถึงสี่แยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับ ทางเข้าจะเลยปั๊มนะครับ นะฮะ จุงกะบาทจุงกะ บองพันครับ จุงกะ วันนี้ลงจอ18ครับพื้นที่แบ่งครึ่งครับพื้นที่จำกัดนะครับระยะฉาย ถ้าระยะฉายจอใหญ่มันจะออกนอกสังกะสีไปครับ นะก็เลยเอาตามพื้นที่ครับ ตามพื้นที่แล้วก็ จอ18มันจะคุมเสียงได้ง่ายกว่าด้วยครับ ว่าเนี่ยครับดูด้านข้างเนี่ยครับ นะฮะ ด้านข้างจะเป็นที่พักกันนะฮะ ครับโอเคครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับนวนครเอ็กซ์โป นะฮะ ประจำปี 2000 นะครับ 2020 นะครับ 2563 นะครับ ส่งท้ายปีแล้วครับมีทุกปีงานนี้มีทุกปีครับ ปีที่แล้วก็วันที่3นะครับปีนี้ก็วันที่3ครับที่เดิมเลย นะ ฮะ พื้นที่กว้างครับเอารถส่วนตัวมาได้ครับรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ มีพื้นที่จอดให้ครับผม เข้ามาเลยครับ พื้นที่จอดรถได้1,000 กว่าคันนะครับ ครับโอเคครับผมขอทำงานต่อก่อนเอาความเคลื่อนไหวมาให้ชมกับทดสอบสัญญาณเน็ตด้วย โอเคครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณ FC ดีเจสบัตและนันทรภาพยนตร์ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ อ๋อ ถ้าตามตู้ครับเดี๋ยวให้อีกหน่วยทำก่อนนะครับ ช่วงนี้มัน ค่อยๆขยับนะครับแต่ขยับอะไรเยอะไม่ได้ครับมันสถานการณ์ยังไม่ค่อยปกติเลยครับ อย่างงานบ้านเรานะครับเขาไม่ค่อยจะกล้าเอากันนะครับช่วงนี้บางที่ บางพื้นที่ยังไม่ปล่อยให้มีการจัดงานนะครับ ครับผมทำงานก่อนครับสวัสดีครับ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 